สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ 4 ทีมสุดท้ายคู่ที่2นะครับในเลกแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ 30 เมษายนเวลาตี 2นะครับหรือว่าตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคมตามเวลาประเทศไทยที่สนามลุยส์กอมปานีนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ตินกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของฝั่งชาวบ้านบาร์เซโลนาก่อนก็แล้วกันนะครับบาร์ซ่าเองนะตอนนี้นะครับผลงานในลีกก็นำเป็นจ่าฝูงนะครับและโคปาเดเรอีกนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ลุ้น 3 แชมป์เหมือนอินเตอร์เลยนะครับแต่ถ้านับการเริ่มคุมทีมของฮันซี่ฟลิกเนี่ยบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ซูเปอร์คัพสเปนได้เมื่อต้นปีนะครับโดยเอาชนะเรอัลมาดริดไป 5-2 ในรอบชิงชนะเลิศนะครับในขณะที่พวกเขาเนี่ยยังนำโด่งในการลุ้นแชมป์ลาลิก้าอยู่นะครับเอาชนะมายอร์กา 1-0 ในลาลิก้านัดล่าสุดด้วยนะครับและไม่แพ้ใครในแมตช์นะครับประเทศนับตั้งแต่เดือนธันวาคมโดยมีแต้มนำเรอัลมาดริดอันดับ 2 ในตารางอยู่ 4 คะแนนด้วยกันนะครับเหลือเกมอีก 5 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยลงเตะรอบชิงชนะเลิศโคปาเดเรกับเรอัลมาดริดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับจุดที่น่าสนใจคือฝั่งเรอัลมาดริดเนี่ยพยายามใช้แผนกดดันผู้ตัดสินในนัดนี้นะครับแล้วก็ทำการประท้วงสหพันธ์ฟุตบอลสเปนนะครับโดยไม่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตามธรรมเนียมเมื่อวันศุกร์ที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ทางเรอัลมาดริดก็ไม่ตัดสินใจส่งตัวแทนนะครับเข้าร่วมงานแถลงข่าวและยกเลิกการฝึกซ้อมใหญ่ก่อนเกมไม่ถ่ายรูปนะครับกับตัวแทนฝั่งบาร์เซโลนาและบรรดาผู้บริหารที่นำโดยประธานฟลอเรนติโนเปเรสก็ไม่เข้าร่วมรับประทานอาหารมื้อเย็นตามธรรมเนียมของสหพันธ์ฟุตบอลสเปนด้วยนะครับและผู้บริหารบาร์เซโลนาการประท้วง ในครั้งนี้นะครับต้องการให้สหพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยเปลี่ยนตัวผู้ตัดสินในเกมโคปาเดเรรอบชิงเมื่อเห็นว่าริคาโดเดบูโกสนะครับผู้ตัดสินที่รับมอบหมายในที่นี้ตัดสินพลาดบ่อยเหลือเกินนะในลีกและยังมีท่าทีต่อต้านเรอัลมาดริดด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับผลในเกมนี้นะครับ บาร์เซโลนานะครับชนะไป 3-2 นะครับโดย ทางบาร์เซโลนาเนี่ยขึ้นนำก่อนนาทีที่ 28 นะครับจากจังหวะที่ลามินยามาลนะครับได้เกมขึ้นฝั่งขวาก่อนผ่านบอลย้อนกลับไปให้เปรี่วิ่งมากดด้วยเท้าเต็มแรงบอลตูตาข่ายนะครับมาดริดตีเสมอจากเอ็มบัปเป้นะครับที่ลงสำรองในช่วงครึ่งหลังนะครับคือครึ่งแรกเนี่ยมาดริดในเกมสู้ไม่ได้เลยพอเอ็มบัปเป้ลงมาก็บูบวาบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราชาชุดขาวนะครับมายิงนำนาทีที่ 77 นะครับจากจังหวะได้ลูกเตะมุมฝั่งขวานะครับอาดากือแลอีกหนึ่งตัวสำรองเปิดบอลเข้ามาตรงหน้าประตูเป็นอริยงชูอาเมนี่ลอยตัวโขกบอลเข้าไปนะครับ นาทีที่ 84 บาร์ซ่าตีเสมอ 2-2 นะครับจังหวะที่ลามิยามาวางบอลสุดแม่นให้ฟรันตอเลสเข้าดูบอลก่อนนะครับแล้วก็แปะบอลเข้าประตูง่ายๆนะครับ แล้วก็เกมมาจบลงนาทีที่ 116 นะครับเป็นช่วงทดเวลานะครับเป็นช่วงนะครับต่อเวลานะครับบาร์ซ่าได้ประตูพลิกนำ 3-2 จากความยอดเยี่ยมของ ชูกุเด้นะครับตัดบอลได้ตรงหน้ากรอบเขตโทษและยิงเองทันทีนะครับบอลส่ง เรียดนะครับเสียบมุมล่างอย่างเฉียบขาดนะครับจบไปก็ชนะ 3-2 ไปนะครับซึ่งฮันซี่ฟลิกก็บอกนะครับว่าบรรยากาศทั้งวันมันยอดเยี่ยมจริงๆนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับแล้วเป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนนะที่ก็คือการสร้างบรรยากาศในสโมสรทั้งหนึ่งตัวนะครับทุกคนรู้สึกมีความสุขมีพลังมากๆนะครับตอนที่ผมเห็นเราฮึดกลับมาได้ครั้งเนี่ยมันเหลือเชื่อจริงๆนะครับผมภูมิใจในตัวลูกทีมมากๆพวกเขาแก้ปัญหาในสนามได้ดีเสมอนะครับจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็พวกเขาเนี่ยควรได้รับทุกอย่างจริงๆนะครับบาร์เซโลน่านะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บก็จะมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับอเลคันโดบาลเดนะครับมาร์กาซาโดและมาร์คเบนาวนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับเป็นสัปดาห์ที่หนักมากๆนะครับของซิโมเน่ อินซากินะครับกุนซืออินเตอร์มิลานนะครับที่พยายาม rotation นักเตะในการลุ้น3แชมป์นะครับผู้ทีมไหนเนี่ยที่ลุ้น3แชมป์เนี่ยก็ต้องเข้าใจนะว่ามันหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับอย่างในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลิเวอร์พูลก็คือตอนแรกลุ้น4แชมป์สุดท้ายก็พลาดไปนะครับเหลือแค่แชมป์เดียวอย่างไรแบบนี้นะครับแล้วก็คือพอมานะครับเป็นทีมของตัวเองเนี่ยเราจะเข้าใจเลยนะครับว่าโอ้โหมัน หนักหนาสาหัสนะครับการ rotation การจัดทีมให้มันพร้อมนะครับความฟิตสภาพอาการบาดเจ็บนักเตะแท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยมันต่างกันนะครับเพราะมันเจอกับทีมในระดับยุโรปด้วยทีมในประเทศด้วยหรืออาจจะเป็นทีมรองนะครับที่เขามาเล่นอุดอะไรแบบนี้นะครับ อินเตอร์มิลานนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยโคปาอิตาเลียนะครับโดนเอซีมิลานเพื่อนร่วมเมืองรัวยับเลยนะครับ 3-0 ตกรอบรองชนะเลิศโคปาอิตาเลียไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดต้องเจอกับโรม่าในกัลโช่เซเรียอาเมื่อคืนนี้นะครับ จุดที่น่าสนใจคืออินเตอร์เนี่ยยังคงรักษาสถิติไม่แพ้ใครมา 13 เกมติดต่อกันและล่าสุดนะครับก็มีแต้มเท่ากับนาโปลีผู้ท้าชิงนะครับเพียงทีมเดียวเนี่ยที่ 71 คะแนนนะครับและมีโอกาสอย่างมากที่ถ้าจบที่คะแนนเท่ากันนะครับจะมีการเตะเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์นะครับโอ้โหซึ่งไม่เคยเกิดมานานมากนะครับในกัลโช่เซเรียอานะครับคือกัลโช่เนี่ยเขาจะไม่ได้นับว่าประตูได้เสียหรือ head to head นะถ้าแต้มเท่าเตะเพลย์ออฟนะครับหาแชมป์เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของผลการแข่งขันนะครับในคู่นี้ปรากฏว่ามีแค่1ประตูนะครับทีมเยือนโรม่าบุกมายิงประตูชัยในทีที่ 22 จากมาติอาโชเล่นะครับแนวอนุรุกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 22 ปีนะครับทำให้การไม่แพ้เนี้ยอินเตอร์มิลานเนี่ยลงเตะ 34 นัดมี 71 คะแนนนะครับเท่ากับจ่าฝูงนาโปลีที่แข่งน้อยกว่า 1 นัดและยังเกาะอยู่ในตารางอันดับ 1-2 ของตารางคะแนนอยู่นะครับหลังเกมซิโมเน่อินซากินะครับกุนซือก็รับเจ็บปวดสุดๆหลังทีมพลิกแพ้ไอซ์โรม่าคาบ้าน 1-2 นะพร้อมระบุนี่คือเกมที่งูใหญ่เล่นดี สุดของซีซั่นนี้เลยด้วยซ้ำแต่ไม่สามารถนะครับเก็บผลชัยชนะได้นะครับเรารู้ดีว่าเกมแชมเปี้ยนลีกวันอังคารนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆแต่มันก็ปกติแหละที่เราจะต้องรู้สึกผิดหวังกับเกมนี้เพราะมันเป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่ควรสำหรับเรานี่คือฟอร์มที่ที่สุดของเราในการนี้ด้วยซ้ำแต่เราเอ่ยด้วยมือเปล่ามันเป็นอะไรที่เจ็บปวดจริงๆนะครับกุนซือชาวอิตาเลียนวัย 46 ปีเปิดใจหลังเกมนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของอินเตอร์ล่าสุดนะครับเบนจามินปาวานะครับ1คนส่วนที่เจ็บอยู่ก่อนแล้วจะมีมาคัสตูรามกับวาเลตินคาร์บอนีนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมา 12 ครั้งบาร์ซ่าชนะ 6 อินเตอร์ชนะ 2 เสมอกันไป 4 ล่าสุดเจอกัน UCL รอบแบ่งกลุ่มที่บ้านบาร์ซ่าเสมอกันไป 3-3 นะครับบาร์ซ่าไม่แพ้อินเตอร์มิลานในบ้าน 7 นัดหลังสุดนะครับบาร์ซ่าชนะที่ต่อกันในบ้าน 4 นัดรวดนะครับบาร์ซ่าไม่แพ้ใครในบ้าน 15 นัดหลังสุดนะครับได้ยิงได้อย่างน้อย 1 ประตูใน 29 นัดหลังสุดอินเตอร์มิลานเสียอย่างน้อยนัดละ 1 ประตูใน 8 นัดหลังสุดนะครับบาร์ซ่ายิงนำก่อน 1-0 ในบ้านโอกาสชนะ 88% อินเตอร์แพ้ใน 3 นัดหลังสุดโดยยิงประตูไม่ได้เลยนะครับทั้ง2ทีมไม่ชนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาทั้งคู่ในนัดที่แล้วนะครับบาร์เซโลนามีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ 2.84 ประตูต่อนัดอินเตอร์มีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ 1.76 ประตูต่อนัดนั่นเองนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับบาร์เซโลนานัดนี้เนี่ยจะไม่มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเพราะฉะนั้นนักเตะที่ลงเป็นหน้าเป้าคือเฟรานตอเรสนะครับกองหน้าและปีกวัย 25 ปีทีมชาติสเปนนะที่แล้วยิง 1 ประตูเนี่ยนะที่ชนะเรอัลมาดริดด้วยนะครับตอนนี้ลงเล่น 42 นัดทุกรายการยิงไป 18 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์นะครับ ในช่วงที่เลวันบาดเจ็บเนี่ยก็เฟรานตอเรสก็มักจะถูกวางตัวเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับบางทีก็ลงมาเป็น false nine ด้วยนะครับแล้วก็เคยเจอกับอินเตอร์มาแล้ว 1 ครั้งยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับอินเตอร์มิลานนะครับหน้าเป้าน่าจะเป็นลาตาโร มาร์ติเนสนะครับกองหน้ากัปตันทีมวัย 27 ปีทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเป็นผู้ยิงประตูในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ทีมเยอะที่สุดแล้วตอนนี้ 8 ประตูนะครับทุกรายการลงเล่นให้กับอินเตอร์ไป 46 นัดยิงไป 21 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์นะครับสถิติในการเจอกับบาร์เซโลนานะครับเจอกันมาแล้ว 6 ครั้ง มาร์ติเนสยิงไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองทีเดียวนะครับถ้าอินเตอร์นะครับมีแชมป์ในฤดูกาลนี้คือต้องให้เครดิตเขาเลยนะสำหรับลาตาโร มาร์ติเนสนะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้ทีมกำลังเล่นด้วยความมั่นใจนะครับชนะโคปาเดเลมาเป็นแชมป์เรียบร้อยในลีกก็นำเป็นจ่าฝูงนะครับไม่ได้ห่วงอะไรมากนะครับแล้วก็นัดเนี้ยนะครับอาจจะมีการสลับตัวผู้เล่นบางคนนะครับจากอาการบาดเจ็บด้วยนะครับนักเตะค่อนข้างสมดุลนะทดแทนกันได้หมดนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูนะครับโอ้โหอันนี้มือเก่าเลยนะวอเชคเชสนี่นะครับก็หลัง4คนไปขวาใช้ชูกุนเด้ที่ยิง 1 ประตูนาทีแล้วเซนฮาฟ2คนปากูบาชีคู่กับอีคิงโกมาติเนสนะครับและแบ็กซ้ายเป็นเคราดมาตินนะครับ กลางรับ 2 คนแฟรงกี้เดยองจะยืนคู่กับเปรี่นะครับตัวรุก 3 คนทางขวาลามินยาเมานะครับตรงกลางเฟมินโลเปสนะครับที่ได้พักมานะที่แล้วทางซ้ายราฟินญาโอ้อันนี้ก็มีโอกาสนะครับสำหรับราฟินญาที่จะคว้าบัลลงดอร์เหมือนกันนะครับฟอร์มดีมากๆนะครับกองหน้าตัวเป้านะครับเฟรันตอเรสนั่นเองนะครับนะนี่ก็จะเป็นทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาเลยนะครับน่าดูมากๆนะในส่วนของทีมเยือนนะครับอินเตอร์มิลานนะครับต้องพยายามรวบรวมพลังใจกันอีกครั้งหลังจากผิดหวังนะครับแล้วก็แพ้ติดต่อกันมา 3 นัดแล้วนะนี่ไปเยือนด้วยงานหนักจริงๆนะครับถ้ายังแพ้อีกนะครับมันจะส่งผลกระทบไปหมดเลยนะทั้งในลีกนะครับในUCL ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เหลือลุ้น2แชมป์ตกรอบโคปาอิตาเลียไปเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเน้นตั้งรับไว้ก่อนนะครับแล้วก็เน้นเกมสวนกลับเร็วนะครับจะไม่ได้ระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งยานซอมเมอร์นะครับก็หลังเซนเตอร์ฮาล์ฟ3คนฟรานเชสโกอาเชบียานบิเซกและเอสโดบาสโตนีนะครับ กลาง 5 คนนะครับวิงแบ็กขวามาเตโอดาเมียนนะครับตรงกลางใช้นิคาโลบาเลล่านะครับมาคานชักลาโนกูนะครับเฮลิกมาคิตยานวิงแบ็กซ้ายเฟเดริโกดิมาโกนะครับหน้าเป้านะครับยืนคู่กัน 2 คนนะครับลอตโตโรมาติเนสนะครับกับมาโกอานาโตวิชนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับบาซ่าเนี่ยมีสถิติคมกว่าในบ้านตัวเองนะครับไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานและไม่แพ้อินเตอร์ด้วยนะครับรวมถึงมีฟอร์มที่ดีกว่าอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งทีมเยือนเนี่ยตอนนี้ฟอร์มฝืดลงไปยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ3นัดที่ต่อกันตอนนี้บาซ่าน่าจะเป็นต่อนะครับมีโอกาสชนะในบ้านตัวเองนะครับท้ายผลนะครับบาซ่าชนะ2-0นะครับ หากชอบคอนเทนต์ในไซต์นี้ของนักเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับสำหรับใครที่นะครับมองหาของฝากนะผ้าพันคอนะครับอย่างบาร์เซโลนานะครับเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถนะครับกดที่ลิงก์หน้าจอนะครับหรือค้นหาร้านไปดูบอลนะครับใน Lazada Shopee และ TikTok ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ ไปเริ่มกันที่ข่าวการทัวร์เอเชียนะครับของทีมอาร์เซนอลกันนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับเราก็มีการจัดทัวร์ด้วยนะครับแมตช์นี้นะซึ่งสนามที่แข่งก็คือสนามแห่งชาติของสิงคโปร์เลยนะครับเราจัดกันมา2ปีแล้วสมัยลิเวอร์พูลมาวันนี้นะครับเราได้ที่นั่งที่ดีมากๆนะครับหลังซุ้มมานั่งสำรองของทีมอาร์เซนอลแบบนี้เลยนะครับจะเห็นนักเตะอย่างใกล้ชิดถ่ายรูปก็สวยนะครับมุมภาพสนามก็ดีนะครับเราอยู่ที่บล็อก136นะครับหากท่านใดสนใจนะครับ1ท่าน 36,500 บาทเดินทาง 26 27 28 กรกฎาคมนะครับรับแค่30ท่านแต่ถ้ามาเป็นคู่นะรับไปเลยนะครับเหลือท่านละ 35,900 บาทนะครับรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยจองกันไปครึ่งนะครับครึ่งทริปแล้วนะฮะเหลืออีกไม่เท่าไหร่ไม่กี่ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับสนใจก็แอดไลน์ gotostadium หรือค้นหาเพจไปดูบอลใน Facebook ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับมีข่าวเกี่ยวกับการทัวร์เอเชียนะครับซึ่งทางเพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทัวร์แน่นอนนะครับในการไปดูลิเวอร์พูลที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็ไปดูลิเวอร์พูลที่ญี่ปุ่นนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับอยากไปในราคาไม่แพงนะครับมีทัวร์จัดเตรียมให้ได้ดูบอลแน่นอนเนี่ยติดตามเพจไปดูบอลได้ไว้ก่อนได้เลยนะครับที่ Line @gotostadium หรือไปที่ Facebook เพจไปดูบอลได้เลยนะครับ